ยังไม่มี แต่นี่ไม่มีแล้วพระฉันยังไงแต่ก็คือญาติโยมนี่แหละเป็นผู้อุปถัมภ์ดูแล นำภัตตาหารมาถวาย เอามาถวายไว้ บางท่านบางคนเอาของแล้วก็มา ไม่ได้มีโอกาสมาบางคนมีโอกาสมาก็เอาของที่โยมคนหนึ่งเอามาแล้วมาทำถวายพระสงฆ์ ในพระสงฆ์ก็อยู่ได้เพราะเหตุอย่างนี้ เพราะที่อยู่ได้เพราะอย่างนั้นก็เพราะว่ามีความตั้งใจในการที่จะมาอยู่กับญาติโยมก็มาอยู่กับญาติโยมมาสอนธรรมะให้ญาติโยมท่านไหนไม่ลืมบ้านเรา ถ้าลองไม่มีพระมาประเพณีทั้งหลายเราก็จะลืมไปบ้างเพราะเราไม่เห็นสมความสมบูรณ์ บ้านเราตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นพระได้ใส่บาตรได้ทำบุญ อันนี้เป็นส่วนที่ คณะเราทั้งหลายทั้งฝ่ายญาติโยมทั้งฝ่ายพระสงฆ์ได้ทำงานร่วมกัน สำหรับพระสงฆ์นั้นก็มีองค์กรในการดูแลดังที่อาตมาได้กล่าวมานั้น เพราะฉะนั้น ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้เข้าใจภาวะความเป็นอยู่ของพระสงฆ์ที่นี่ ช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา มีความเห็นในการที่จะสร้างวัดของเราเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้า นอกจากนั้นเราจะมาตั้งใจในการที่จะมาศึกษาธรรมะจากท่าน มาฝึกมาอะไรต่างๆในวัดนั้นๆที่ท่านมีกิจกรรม ส่วนใหญ่พวกเราได้ทำบุญกันโดยการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนา แต่ให้ทานรู้สึกจะทำได้มากกว่าอย่างอื่นรักษาศีลก็ได้น้อยนะบางทีรับไปแล้วเอากลับยังไม่ได้กลับไปเลยลืมแล้ว อย่างเนี้ยแต่ว่าได้อยู่นะลืมแล้ว แต่ให้ทานไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะเอาของมาถวายพระเนี่ยเดี๋ยวก็จะนิมนต์ให้ฉันเช้าเลยพรุ่งนี้บอกก็คงจะไม่ได้ฉันเพราะจะกลับ ที่ฮุสตันวันนี้ เพราะว่าญาติโยมที่มาด้วยก็มีภาระในการที่จะทำกิจการงานของตน ในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันธรรมดาในการทำงานก็ที่นี่เราต้องอยู่ด้วยกันทำขยันขันแข็งนะ ถ้าไม่ขยันอยู่ไม่ได้หรอกในเมืองนี้เพราะทำงานมากทำงานมากเสียมากเสียแตกเสียอะไรต่ออะไรต่างๆ อันนี้เป็นภาวะของเราที่ยังมีชีวิตพอที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายก็คงจะได้เข้าใจก็คงจะไม่กล่าวมากก็คงเอาไว้ตอนนี้เพราะฉะนั้นขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งใจในการที่จะทำบุญอุทิศสำหรับท่านชุ่มที่จากไปนั้นก็ขอให้ เราทั้งหลายได้รำลึกถึงความเป็นไปของชีวิตทั้งหลายแล้วก็ขอให้วิญญาณของท่านเนี่ย ได้ไปสู่สุคติภพ ตามที่เราทั้งหลายได้ปรารถนาขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ